สาม ปฐมโสวจัสสตาสูตร ว่าด้วยความเป็นผู้ว่าง่าย สูตรที่หนึ่ง สามสิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้เมื่อราตรีผ่านไป เทวดาองค์หนึ่งได้กล่าวกับเราดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมเจ็ดประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแก่ภิกษุ ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความเป็นผู้มีความเคารพในพระศาสดา สอง ความเป็นผู้มีความเคารพในพระธรรม สาม ความเป็นผู้มีความเคารพในพระสงฆ์ สี่ ความเป็นผู้มีความเคารพในสิกขา ห้า ความเป็นผู้มีความเคารพในสมาธิ หก ความเป็นผู้ว่าง่าย เจ็ด ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร มิตรดี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมเจ็ดประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแก่ภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย เทวดานั้นครั้นกล่าวดังนี้แล้วจึงไหว้เรา ทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นแล ภิกษุมีความเคารพในศาสดา มีความเคารพในธรรม มีความเคารพอย่างแรงกล้าในสงฆ์ มีความเคารพในสมาธิ มีความเพียร มีความเคารพอย่างแรงกล้าในสิกขา มีกัลยาณมิตร เป็นผู้ว่าง่าย มีความยำเกรง มีความเคารพ เป็นผู้ไม่ควรเสื่อม ดำรงอยู่ใกล้นิพพานทีเดียว ปัทมโสวัจจสตา สูตรที่สาม จบ สี่ ทุติยโสวจัสสตาสูตร ว่าด้วยความเป็นผู้ว่าง่าย สูตรที่สอง สามสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ เมื่อราตรีผ่านไป เทวดาองค์หนึ่ง ได้กล่าวกับเราดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมเจ็ดประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแก่ภิกษุ ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความเป็นผู้มีความเคารพในพระศาสดา สอง ความเป็นผู้มีความเคารพในพระธรรม สาม ความเป็นผู้มีความเคารพในพระสงฆ์ สี่ ความเป็นผู้มีความเคารพในสิกขา ห้า ความเป็นผู้มีความเคารพในสมาธิ หก ความเป็นผู้ว่าง่าย เจ็ด ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมเจ็ดประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแก่ภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาครั้นกล่าวดังนี้แล้วจึงไหว้เรา ทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ชัดเนื้อความแห่งพระภาษิตที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ ได้โดยพิสดารอย่างนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในพระศาสดา สรรเสริญความเป็นผู้มีความเคารพในพระศาสดา ชักชวนภิกษุเหล่าอื่นผู้ไม่มีความเคารพ ในพระศาสดาให้มีความเคารพในพระศาสดา ทั้งประกาศคุณที่มีจริงของภิกษุเหล่าอื่นผู้มีความเคารพในพระศาสดาตามกาลอันควร สอง ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในพระธรรม สาม ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในพระสงฆ์ สี่ ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในสิกขา ห้า ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในสมาธิ หก ตนเองเป็นผู้ว่าง่าย เจ็ด ตนเองเป็นผู้มีกัลยาณมิตร สรรเสริญความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร ชักชวนภิกษุเหล่าอื่นผู้ไม่มีกัลยาณมิตรให้เป็นผู้มีกัลยาณมิตร ทั้งประกาศคุณที่มีจริงของภิกษุเหล่าอื่นผู้มีกัลยาณมิตรตามกาลอันควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ชัดเนื้อความแห่งพระภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ โดยพิสดารอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละดีละสารีบุตร ดีจริง สารีบุตรเธอรู้ชัดเนื้อความแห่งภาษิตที่เรากล่าวไว้โดยย่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้ สารีบุตร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในศาสดา สรรเสริญความเป็นผู้มีความเคารพในศาสดา ชักชวนภิกษุเหล่าอื่นผู้มีความเคารพในศาสดา ให้มีความเคารพในศาสดา ทั้งประกาศคุณที่มีจริงของภิกษุเหล่าอื่น ผู้มีความเคารพในศาสดาตามกาลอันควร สอง ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในธรรม สาม ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในสงฆ์ สี่ ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในสิกขา ห้า ตนเองเป็นผู้มีความเคารพในสมาธิ หก ตนเองเป็นผู้ว่าง่าย เจ็ด ตนเองเป็นผู้มีกัลยาณมิตร สรรเสริญความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร ชักชวนภิกษุเหล่าอื่นผู้ไม่มีกัลยาณมิตร ให้เป็นผู้มีกัลยาณมิตร ทั้งประกาศคุณที่มีจริงของภิกษุเหล่าอื่น ผู้มีกัลยาณมิตร ตามอันควร สารีบุตร เธอพึงทราบเนื้อความแห่งภาษิตที่เรากล่าวไว้โดยย่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้เถิด ทุติยะโสวจัสสตาสูตรที่สี่จบ